Khunpon play and learn together. สวัสดีครับวันนี้คุณจะมารีวิว Toy Story นะครับ
นี่
นี่มีทั้งหมด
<laughs>
6 ฟองค่ะ
เป็นไข่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
Toy Story
นี่วันนี้เราซื้อมา2กล่องนะครับ ได้มา2กล่อง
น่าจะ
เป็น Toy Story เหมือนกันนะครับ
ประมาณ 6 อันนะครับ
ครับ
6
ไม่ให้เสียเวลานะ เรามาแกะกันเลย
แล้วไข่จะพายนี่ครับ
ไข่บุบด้วย ว้าว อ่ะ
นี่ครับ จะเป็นจานช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีถังขยะนะครับอยู่นั่นนะครับ
ครับ แกะเลยดีกว่าเนาะ
อันนี้ นี่นะครับอันนี้
เดี๋ยวให้ทุกคนมาลุ้นด้วยกันว่าขุนพลจะได้อะไร ทำไมถึงซื้อ Toy Story มา2กล่องเลยล่ะลูก
ไม่รู้ครับ
<laughs> นะคะ อันนี้ต้องไปแช่ ถ้าเกิดมันร้อนก็ต้องแช่เย็นก่อนนิดนึงนะ เพื่อให้มันแข็งหน่อยนะคะ บีบ
แข็งมากตอนนี้เราแกะแล้วนะครับทั้งหมด 6 ทั้งหมดแกะไปแล้ว1ฟองนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ เดี๋ยวมันตกไข่
แกะเลยนะคะ
ตกครับ
มี6 ฟองแล้ว
ไข่ตก เมื่อกี้ครับได้กลิ่นช็อกโกแลตกลิ่นหอมมากเลยครับนี่ครับ
ทีนี้น้องขุนพลก็แกะเปลือกไข่ออกหมดแล้วนะคะ ทั้งหมดกี่ฟองด้วยกันนะครับ
6ฟองนี่ครับ
มีกล่องละ3ฟองนะคะ เป็นข้างนอกเป็นช็อกโกแลตนะครับ เนี่ยแข็ง นี่พอเราแกะเสร็จเราสามารถที่จะเอามากินได้นะ <laughs> ว้าย กินเลย เดี๋ยวแม่จะช่วยกระเทาะเปลือกออกนะครับ ตอนนี้ก็แกะช็อกโกแลตออกไปแล้วนะครับ ได้ช็อกโกแลตจานใหญ่เลย เดี๋ยวขุนพลชิมนิดนึงก่อนนะว่าอร่อยไหมครับ น่าจะชอบนะ แม่ก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะ อันนี้ชิม อันนี้เป็นไงบ้างรสชาติ อร่อยไหมครับ อร่อยนะ เยี่ยมเลยนะ โอเค เยี่ยมมากนะคะ แล้วทีนี้ก็มีไข่ทั้งหมด6ฟองอยู่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวขุนพลจะมาแกะให้ดูกันว่าข้างในวันนี้เราจะได้เป็นอะไรบ้าง แม่อยากได้บัตรละเอียด ขุนพลอยากได้อะไรครับ
ทั้งหมดใน6ฟองอะไรก็ได้
สุดยอดเลยเยี่ยมมากนะครับ คลิปนี้อาจจะขลุกขลักนิดนึงนะครับ ไม่ค่อยต่อเนื่องเพราะว่าคุณพ่อไม่อยู่นะ แม่เป็นคนถือกล้องถ่ายเอง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลย ตุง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 บีบบีบบีบว้าว อะไรนะ เย้ อะไรอ่ะวิน่ารักอยู่ไหนดูสิ โอเคเลย แม่น่ะที่จริงเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็นพวงกุญแจนะคะ นี่มันเป็นตัวอะไรไหนดูสิ
มันไม่ใช่พวงกุญแจนะครับ มันคือ
มันมีอยู่ในกล่องไหมไม่รู้จักชื่อเหมือนกันอะ
เพลง
ส่วนใหญ่การ์ตูนนี้เราจะยังไม่เคยดูแต่ว่าเราจะรู้ว่ามันมีความน่ารักนะครับก็เลยชอบสะสมกันเนาะ
นี่ คนได้ตัวนี้เลย นี่คนได้ตัวนี้
ตัวนี้เลย
นี่ครับ
ใช่แล้วนะครับถ้าเกิดพี่ๆคนไหนรู้ว่าชื่ออะไรช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ
จับ เราไม่รู้จัก
ตัวที่1ผ่านไป
นี่ครับ
นะนั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะไม่ได้เอาของมาใส่ ตัวที่2อันนี้เป็นแบบนะว่าเราจะได้อะไรกันเดี๋ยวเรามาลุ้นนะ ตัวที่2ได้อะไรนะ
มนุษย์ต่างดาวค่ะ
มะนาวต่างดุดนี่เอง
มะนาวต่างดุนเราเนี่ยเอ่เอ
นี ไหนดูตัวที่2สินะอุ้ยน่ารักน่ารักไม่ว่าโอเคนะ
ที
ถ้าเกิดเป็นคานอะบางทีพลาสติกมันดูเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
มันมีสติกเกอร์ด้วย
มันดูก๊อกแก๊กแต่ว่า
นี่ตัวโปรดแม่ ตัวโปรดแม่
บัตรละเอียดสุดหล่อของแม่ เดี๋ยวทำไมมันไม่ชัดเลยกล้องเนี่ย น่ารักจังเลยไม่มีหัวตรงนี้อ่ะไม่มีที่ครอบหัว ไม่ได้บัตรละเอียดดีใจจังเล
ไดโนเสาร์
ย สุดยอดเลย
แสดงว่าอันนี้เป็น
เซตนี้ถือว่าคุ้มแล้วเนี่ยได้บัตรละเอียดมาแถมได้ตัวนี้ด้วยน่าจะเป็นตัวเด่นในเรื่องนี้หรือเปล่า น่ารักนะลูกเนาะ
เดี๋ยวเรา
ตัวที่4 เป็นอะไรคะ
มาประกอบกันครับ
ทีนี้เราจะมารอลุ้นว่าเราจะได้วูดดี้หรือเปล่า นี่3ตัวผ่านไปแล้วนะคะตัวที่ 4เอามาวางต่อเพื่อนสิ
ไดโนเสาร์
ใช้ได้เลย โอเคเลยนะครับเนี่ย น่ารักแล้วก็เนื้อ
ดี หนูด้วย
คุณภาพค่อนข้างดีเลยถ้าเกิด เทียบกับแม็กควีนแล้วคนละเรื่องเลยนะครับ ไหนตัวที่5ได้อะไรครับได้แต่ตัวน่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักแล้วก็ที่สำคัญคือยังไม่ซ้ำเลย
ตีตีตี
บางกล่องอ่ะมี3ลูกก็ซ้ำมาซะ2ได้แค่2แบบ ก็รู้สึกว่า เสียดายตังค์นิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร ตัวที่4ได
อุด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 
้ <laughs> โอเคดีไหนขอแม่จับหน่อยว่ามันเป็นยังไงบ้างโอเคแข็งๆแล้วก็ไม่ต้องมาติดสติกเกอร์ให้วุ่นวายด้วยนะ อุ้ยน่ารักอ่ะดีจังเลยได้บัตรละเอียดแล้วก็ไม่ซ้ำอ่ะสุดยอดเยี่ยมมากเลยเดี๋ยวขุนพล
พร้อมได้เลย
เดี๋ยวแม่ไปเอา Toy Story มาเป็นเพื่อนกันดีกว่าเนาะดีไหม
อะไร
Toy Story ที่เราสะสมเอาไว้เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ นี่ไหนๆเราก็มารีวิว อะไรอะ <laughs> ไข่เซอร์ไพรส์ของกล่อง Toy Story แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูของสะสมต่อกันเลยดีกว่านะ นี่มันเป็นของสะสมเกี่ยวกับ Toy Story นะคะ เก็บไว้ในกล่อง Kit Kat นี่เริ่มต้นด้วย นี่เลยครับ แว่นตาบัตรละเอีย อันนี้ป้าอ๋อยกับลุงตุ๊ซื้อมาฝากนะครับ แล้วก็ข้างในกล่องเห็นไหมว่ามันน่ารัก นี่วูดดี้ ถ้าเกิดแม่มีเวลามากกว่านี้แม่ก็จะ ไปไล่ดูการ์ตูนที่พี่ๆชอบน้องๆชอบนะ จะได้มาคุยกันได้นี่ไง บัตรละเอีย มีน้องแล้วนะครับ นี่ไง ว้าว หล่อไหมลูก มันจะมีที่มันเป็นเลโก้ด้วยนะ อยู่ไหนไม่รู้อะ นี่ไง นี่เลโก้ อันนี้ของที่ร้านเอง 25 บาทนะครับ ได้มาแบบนี้เลย นี่มีบัตรละเอีย3แฝด
นี่
หล่อสุดๆ
สีแฝด
นี่สีแฝดเลย โอ้โห มีตัวนี้ด้วยอ่ะ มันเป็นตุ๊กตาวิ่งแล้ว โอ้ หล่อจังเลย ชอบชอบชอบ นี่ครับ แล้วก็เป็นพวกนี้นะคะของ Toy Story นะ เพราะว่าแม่ชอบบัตรละเอียด เพราะ แม่มีความรู้สึกว่ามันหล่อ ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอามาเทียบกับ ไข่เซอร์ไพรส์รูปแบบอื่นๆนะครับลูกเนาะ ว่าไปเอาkhunponกินใหญ่เลย ว่าเนื้อว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เดี๋ยวน้องขุนพลลองเอาอันอื่นมาเทียบให้ดูหน่อยนะ แม่คิดว่า Toy Story น่ะ มันดีกว่า อันนี้คือไข่ที่เราสะสมไว้นะคะ
มันจะมี
มันอยู่ในนี้ เก็บอันนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้เอามาเก็บไว้ เห็นไหมนี่อย่างเช่นอันนี้
ฮู้
อันนี้เป็น
ไดนาไมต์
ไดนาไมต์ในเรื่องของ
เดสตี้
เรื่องอะไรไม่รู้แต่ว่ามันอยู่ในดัสตี้นะครับ นี่ ก็โอเคอยู่แต่ว่า
เดสตี้ฮอปคอปเปอร์
ใช่ แต่ว่า
ที ดีทีดี
พวกนี้ต้องมาติดสติกเกอร์ แล้วก็ดูมันบางๆกว่า แต่ว่าของหมีภูก็ดี ของหมีภูก็เป็นแข็งๆนี่ เป็นต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วมันก็จะ
มีแม็คควีนไหม แม็คควีนเป็นตัวอย่างสักอันสิ
ล้ม ค้นหาก่อนดีกว่าอันนี้
อันไหนก็ได้ ตัวรถคัน
ไปนี้หรือเปล่า
บางทีก็จะได้เป็นพวงกุญแจก็มี
เบเลเจอร์
เบส อันนี้เบส มีชื่อผลพล มันอยู่ในหนังสือนิทานที่ซื้อมานะคะ
ที่มันบอกว่า ต้องไปช่วยแต่เกาะกำบังแล้วก็เลยไฟไหม้
เบสเรนเจอร์เป็นหัวหน้าทีม เป็นนิทานระบายสีนะ น้องๆลองซื้อมาระบายสีนะ มันมีเนื้อเรื่องอ่านสนุกสนุกด้วยอ่ะ อันนี้มีอะไรลูก นี่ไงพวงกุญแจโชว์สิ มันเป็นแบบนี้น่ะ มัน แม่ยังเล่นไม่เป็นอ่ะ มันเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ
N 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 ช่วยด้วยช่วยด้วยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่รู้ว่า อันนี้ก็เรื่องดัสตี้อีก แกะเลยเดี๋ยวแม่จะนี่นี่มาแล้ว
คิด
เรื่องดูสิ เรื่องคาน่ะวัสดุมันเป็นแบบนี้อ่ะมองเห็นไหม
ต้องง่าย มันมีวัสดุมันไม่
แม่ว่ามันบางนะแต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะคะมันเป็นของสะสมทุกอย่างมีค่าหมดเลยห้ามทิ้งนะลูกนะ เก็บเอาไว้นะคะแต่วันนี้ได้บัตรละเอียมีคนบอกว่า สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นบัตรละเอีย
อ้าว Max now
น่ารักมากเลยนะคะ
Max now
ถ้างั้นเราก็ขอ
Max
แม็กโอเค
Mackie
เราขอจบการรีวิวคลิปไข่เซอร์ไพรส์มันชื่อไข่เซอร์ไพรส์หรือเปล่าไหนดูอีกทีนึงนะครับ เรื่อง Toy Story นะครับของดิสนีย์มันเป็นขนมอะไรอ่ะเขาคงเรียกว่าไข่เซอร์ไพรส์นี่แหละนะขอจบไปกับบัตรละเอียดสุดหล่อของเรานอนกระจัดกระจายอยู่ในนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามน้องขุนพลนะครับขุนพลมีอะไรจะบอกพี่ๆไหม
ไม่มีครับ
อย่าลืมอะไรบ้าง
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ค่ะ
บ๊ายบายครับ
อย่าลืมกด subscribe ให้ขุนพลด้วยนะคะ สวัสดีครับ